สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็ไปบูชานะครับนัดรับพระหลวงพ่อรวยมาครับผม ก็เป็นรุ่นรวยเหลือล้นนะครับผม ก็มียาแดงกับยาน้ำเงินนะครับผมจะมารีวิวให้ดูนะครับพี่ อันนี้เป็นยาน้ำเงินนะครับผม มาดูความสวยกันครับ ดูความสวยของเหรียญนะครับผม สวยมากนะครับเหรียญรุ่นนี้ <laughs> ลูกชายอยากเข้ามาดูด้วย อันนี้ผมก็นัดรับแถวๆที่ผมอยู่นะครับผม ให้พี่ๆดูความสวยนะครับ โอ้ไม่เห็นเลย อันนี้เป็นรวยเหลือล้นนะครับยาน้ำเงินนะครับออกมูลนิธินะครับผม สวยไหมครับพี่ๆดูนะครับผม คมมากครับผม เจ้าของเดิมไม่ได้แกะซีลนะครับอยู่ในพระอยู่ในซีลนะครับผม หลังขาวนะครับลงยาร้อน ส่วนอีกเหรียญนี้ผมไปบูชามายกคู่เลยนะครับผมเลขโค้ด1744นะครับผม เหรียญสร้างทั้งหมด 2,000 เหรียญนะครับผม อันนี้พระก็อยู่ในซีลนะครับผม นี่ยาแดงนะครับผม ยาแดงครับผม เลขโค้ด1744นะครับผม เหรียญรวยเหลือล้นนะครับผม ลองดูความสวยนะครับผมจะเทียบความสวยให้ดูนะครับ เป็นไงครับ ยาน้ำเงินยาแดงครับผม สวยมาก เปิดเช่าบูชานะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สอบถามมาได้นะครับผมทาง Facebook ก็ได้นะครับผม สีน้ำเงินนี่เลขโค้ดสวยมากนะครับผม มีกล่องพร้อมนะครับเลขโค้ด1289นะครับผม1289เลขมงคลผมชอบมากเลยครับ วันนี้ผมก็มารีวิวให้พี่ๆดูนะครับผม สวยนะครับพี่ๆดูครับผม เปรียบเทียบกันดูครับใครชอบสีไหนนะครับผม ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผม ส่วนตัวผม ชอบสีแดงนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มียาแดงนะครับผม
หอบใจโซโซ
ยาแดงครับผม
มาวัดตะโก
เลขโค้ด 1744 นะครับผม
กราบหลวงพ่อร
เหรียญรวยเหลือล้นนะครับผม
วย การเงินมันติด
ลองดูความสวยนะครับเดี๋ยวเทียบความสวยให้ดูนะครับ
ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
เป็นไงครับ
ลูกมันคนจน
ยาน้ำเงินยาแดงครับผม
ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
สวยมาก
นับวันยิ่งจนแท้นอ
เปิดเช่าบูชานะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ
ขอพรหลวงพ่อช่วยท
สอบถามมาได้นะครับผม ทาง Facebook ก็ได้นะครับผม
ี
สีน้ำเงินนี่เลขโค้ดสวยมากนะครับผม
อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ
มีกล่องพร้อมนะครับเลขโค้ด 1289นะครับผม1289 เลขมงคลผมชอบมากเลย
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
วันนี้ผมก็มารีวิวให้พี่ๆดูนะครับผม